สวัสดีครับผม คลิปนี้พามาพาเบิ่งแม่ท้องครับผม ท้องประมาณ5-6 เดือนนี่แหละครับผมผสมโตเด้อครับพี่น้อง ผสมโตบามันแดงครับผม ลูกตัวที่สองในท้องครับพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับหน้าตางามๆสดใสครับผม เขาบัวยาวเด้อครับผม ขวนดีครับขวนกระจับหลังแอนครับพี่น้อง บือลึงมีจังน้อยครับผม บือลึงก็มีครับแข้งขาดีครับผมเล็บดี นมสีเต้าครับพี่น้อง นมสีเต้าเด้อครับผม ถ่ายเพิ่นครับถ่ายกว้างๆกกหางใหญ่ๆครับพี่น้อง ฟอยหางหลายครับ เพศอมเด้อครับดำแดงครับพี่น้อง เพศอมครับผมรับประกันท้องให้กันอยู่เด้อครับพี่น้อง ตัวท้องเรียบร้อยอุลตราซาวด์ครับผมรับประกันท้องครับแต่ว่า ใบหลอดบ่มีเด้อครับพี่น้องเพราะว่ามันผสมโตครับผม ผสมบามันแดง เปิดราคาไว้เบาๆครับพี่น้อง 29,000ครับผม เปิดราคาไว้ 29,000ครับ รับประกันท้องให้กันครับพี่น้อง พี่น้องสนใจก็สอบถามได้ครับฮู้ๆครับจับไว้ได้ครับ ว่าอย่างเพิ่นย่างสุพี่น้องเบิ่งครับผม รูปได้บายได้ครับบ่ยากครับผม อันนี้ขวนเพิ่นครับจับอยู่หลังแอนพี่ละครับผม หน้าตาดีๆครับผม ความสูงประมาณ130ครับพี่น้อง129 30นี่แหละครับผมความสูงฮู้ๆครับ จับได้บ่คู่มองครับพี่น้อง ลูกที่สองในท้องเด้อครับผม พี่น้องสนใจก็สอบถามมาครับผม 0813607916ครับ บ้านทอนใหญ่ตำบลปะขาวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญคือเก่าครับพี่น้อง งัวไทยใหญ่ตะเฮาครับผมไทยใหญ่ไทยกลางตะเฮานี่แหละครับผมนี่29,000เด้อครับพี่น้อง ส่งฟรีได้100 โลคือเก่าครับรับประกันตำหนิคือเก่าครับพี่น้อง ขาทกดูดสุดนี่ก็รับประกันให้กันครับพี่น้อง รับประกันออกลูกแม่นำอยู่บ่ครับ มันสิโพดเนาะครับเนาะบ่รับประกันให้เด้อครับออกลูกแม่นี่ แนวมัน บ่ทันได้เห็นว่าเพศผู้หรือเพศแม่เนาะครับเนาะ แต่ว่าเรื่องท้องรับประกันให้กันครับผม แข้งขาดีครับบือลึงนี่ครับพี่น้อง หน้าตาดีๆนี่แหละครับผม สอบถามกันได้คือเก่าเด้อครับผม เบิ่งรอบๆตัวเพิ่นครับ แต่เฮาก็แบ่งปันกันครับพี่น้อง ราคาก็พอปานนี้แหละครับงัวซุมื้อนี้ ราคาบ่หนักปานใดครับผม ได้รับประกันท้องให้กันพร้อมครับผม เอาเมื่อฮอดกะพี่น้องก็เตรียมหมอไว้อุลตราซาวด์ตรวจท้องเบิ่งอีกก็ได้ครับ เพื่อความมั่นใจ รอบสอง หู้ครับผมจับได้บายได้ครับพี่น้องหู้ ผมก็เฮ็ดบ่เป็นปานใดครับได้เบิ่งเทื่อละโตครับผมลงได้เทื่อละโตคลิปหนึ่งคลิปหนึ่ง ก็ยังให้พี่น้องเบิ่งหลายๆโตอยู่ครับงัวท้องงัวหยังก็มีอยู่ อันนี้ท้อง5-6 เดือนครับสูงประมาณ129 30ครับงัวไทยใหญ่ตะเฮานี่แหละครับผม ลูกตัวสองในท้อง พี่น้องสนใจก็สอบถามได้ครับ หน้าตาก็ดีครับผม